ครบรอบ สิบเอ็ด ปีของกังนัมคลินิก ต้องขอขอบคุณลูกค้าทุกคนนะคะ ที่อยู่กับกังนัมมาอย่างยาวนาน Exclusive ใกล้ชิดคุณมาริโอ
สิบเอ็ด ปีกังนัมนะครับ ก็ขอให้กังนัมทำคลินิกดีๆ แบบนี้มีคุณภาพแบบนี้เป็นนานๆนะครับ แล้วก็มีลูกค้าเยอะๆเลยครับ
โต๊ะขนมที่สร้างความมหัศจรรย์ให้กับงานงานนี้ เลียนแบบการเผยผิวที่สวยงามด้วยเลเซอร์ของกังนัมค่ะ แล้วก็ detail เล็กๆ น้อยๆเนี่ยค่ะเขาก็จะมีทั้งกินได้ทั้งกินไม่ได้ มีหลายอย่างเลยต้องมาค้นหากันค่ะ
อือหือ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับออมและกังนัมคลินิกนะคะ แต่วันนี้ไม่ธรรมดานะคะ เป็นงาน Exclusive ของกังนัมเลย ก็คืองานครบรอบ สิบเอ็ด ปีของกังนัมคลินิกค่ะ ซึ่ง สิบเอ็ด ปีของเราไม่ธรรมดานะคะ เพราะว่าเป็นงานที่กังนัมเนี่ยจะ X กับคุณมาริโอนั่นเองและที่สำคัญคือมีคนมารังสรรค์ความสวยเพิ่มเติมก็คือคุณมะเหมี่ยวนั่นเอง เค้กกินได้นะคะทุกคนแปะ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 กินได้หมดวันนี้คุณมะเหมี่ยวก็จะทำให้ทางโต๊ะเนี่ยกินได้จริง ซึ่งวันนี้เราอะมอบความพิเศษเป็นพี่โอเนาะแล้วก็แขกพิเศษคนสำคัญของเราที่ขาดไม่ได้เลยก็คือลูกค้าของกังนัมคลินิกนั่นเองนะคะ ก็คือวันนี้เนี่ยเราจะมีลูกค้าของเรานะคะ ที่ใช้บริการกังนัมจริงๆนะคะ มาร่วมงานในวันนี้ด้วยมาฉลองความสำเร็จ และฉลองวันเกิดของกังนัมคลินิกนั่นเองค่ะเออวันนี้จะมีอะไรทำอะไรบ้างและมีกิจกรรมอะไรนะคะ เดี๋ยวออมพาไปดูค่ะตอนนี้อยู่กับโซนพิเศษของงานนะคะ อันนี้เป็นงานที่แบบว่าใหญ่มาก เพราะเขาใช้กล้องที่แบบว่าเป็นงาน Met Gala เลยใช่ไหมคุณพี
ใช่ค่ะ
่ เออ คุณพี่เขาดังมากนะคะใน TikTok คือจับแบบดารงดาราศิลปงศิลปินมาหลายร้อยคนแล้ว
ไว้ใจพี่เลยค่ะเรื่องนี้
professional
แน่นอนค่ะ
มันเป็นกล้องอะไรคะคุณพี่
อ่า อันเนี้ยค่ะ เรียกว่า Glambot นะคะ
อ่าแกมบอร์ด
อ่าเป็นคลิป slow motion ค่ะ ถ่ายออกมานะคะ
อืม
แค่ สี่ วินาทีค่ะ จะได้แบบ slow จัดๆแบบฮอลลีวูดเลย
เลิศเลย
เลิศมากค่ะ
วันนี้ทั้งงานพร้อมที่จะ brief ทุกคนยังคะ
พร้อมค่ะ บูทบูทค่ะ
บูทเลย
ค่ะ
ผลลัพธ์จะออกมาประมาณไหนคะ
อ่าเดี๋ยวลองถ่ายก่อนไหมคะ
ได้เลย
ดีไหมคะอ่ายืนตรง center ตรงนี้นะคะ
โอเคเดี๋ยวมาดูกันค่ะ
จุดสีดำเล็กๆ action ถัดไปค่ะ
วันนี้อยู่กับพี่เก่งนะคะ ก็คือพี่เก่งเนี่ยเป็นเหมือนพ่องานของวันนี้ จะให้พี่เก่งเล่าคอนเซปต์ดีกว่าว่าวันนี้อะไรยังไงบ้าง
คอนเซปต์วันนี้นะครับก็เริ่มเลยนี่มองไป สิบเอ็ด ปีกังนัมคลินิกครับวันนี้เราเดินทางกันมาไกลมากๆ
อือฮึ
เพื่อเป็นการขอบคุณลูกค้านะก็มีการจัด Exclusive Fan Meet ครั้งแรกเลย
เออถามดีกว่าว่าทำไมต้องถึงเป็นพี่โอ
พอพี่โอคือความหล่อตลอดกาล กังนัมคลินิกก็สวยหล่อกันได้ตลอดกาลเหมือนกันเลย
เพราะว่าพี่โอเป็น iconic ของความหล่อจริงๆ
จริงๆใช่
ตลอดกาลจริงๆ เหนือกาลเวลาจริงๆ
ถ้าทุกคนก็จะต้องรู้จักว่าหน้าพี่โอคือหล่อตลอดกาลจริงๆไม่เปลี่ยนเลย
จริงไม่เปลี่ยนเลยนะ
ย้อนแบบเด็กขึ้นภาพเลยตรงนี้
เออ
นี่ สิบ ปีผ่านไปแล้ว
รู้ว่าอายุเยอะขึ้นแต่ไม่มองไม่ออกว่าเยอะขึ้นขนาดไหนอะ
ใช่
ทุกคนตอนนี้อยู่กับพี่โอแล้วนะคะเป็นไงคะวันนี้ได้มาร่วมงานกับกังนัม
ครับผม โอ้วันนี้ก็เป็นครบรอบ สิบเอ็ด ปีของกังนัมคลินิกก็ดีใจมากๆครับ แล้วก็เป็นเกียรติมากๆที่ได้มาร่วมงานวันนี้ครับ
อ่างั้นให้พี่โออวยพรกังนัมนิดนึงเพราะว่าสิบเอ็ดปีแล้ว
ก็ สิบเอ็ด ปีกังนัมนะครับ ก็ขอให้กังนัมทำคลินิกดีๆ แบบนี้มีคุณภาพแบบนี้เป็นนานๆนะครับ แล้วก็มีลูกค้าเยอะๆเลยครับ
อ่าก็ติดตามพี่โอนะคะ ฝากพี่โอด้วยนะคะ แล้วก็ฝากกังนัมด้วย
ได้เลยครับ
โอเค ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ตอนนี้อยู่กับคนดังของเราอีกแล้วนะคะ คุณมะเหมี่ยวตัวจริงน่ารักมา
ขอบคุณค่ะ
ก อยากถามนิดนึงว่าได้คอนเซปต์อะไรไปจากกังนัมคลินิก
ได้คอนเซปต์มาว่าอยากได้โต๊ะขนมที่สร้างความมหัศจรรย์ให้กับงานงานนี้ค่ะ
อ่า
ใช่
พอได้โจทย์อย่างเงี้ยแล้วเราเนรมิตเค้กของเรายังไงบ้าง
คือเราอยากทำให้มันมหัศจรรย์มาก โดยเฉพาะแบบมีพี่โอมาด้วยเนาะตื่นเต้นมากเลยอะ
ใช่
ตัวเนี้ยค่ะจะเป็นความมหัศจรรย์ที่อยากให้ทุกคนมาค้นหาเหมือนกับแบบว่าจะเป็นการเลียนแบบการเผยผิว เผยผิวที่สวยงามด้วยเลเซอร์ของกังนัมค่ะ
อืม อ่า
คือเราก็จะเป็นการราดสายน้ำอันมหัศจรรย์ที่จะทำให้ cotton candy เขาหายไป แล้วก็เผยความมหัศจรรย์อยู่ภายในค่ะ
อ่า อ่าก็คือเดี๋ยววันเนี้ยพี่มะเหมี่ยวจะมาโชว์ให้ดูเลย
ใช่ ใช่ค่ะ
ก็คือจะหายไปจากโต๊ะนี้เลย
เดี๋ยวจะเห็นว่าอะไรหายไปค่ะ
อ่าเผยความวิเศษในวันนี้
ใช่ ถูกต้องแล้วก็ detail เล็กๆน้อยๆเนี่ยค่ะ เขาก็จะมีทั้งกินได้ทั้งกินไม่ได้ มีหลายอย่างเลยต้องแบบต้องมาค้นหากันค่ะใช
อือหือ ต้องมาค้นหากันอ่าเหมือนความสวยเพราะว่าค้นหากันไม่มีที่สิ้นสุด
่ ถูกต้องค่ะ แต่ว่าต้องมาสัมผัสที่กังนัมคลินิกค่ะ
เออ ถูกต้องอันนี้ถูกมาก
ใช่ค่ะ
ขอเสียงปรบมือด้วยนะครับแล้วก็สวัสดีนะครับคุณลูกค้าคนสำคัญของกังนัมคลินิกแล้วก็ต้อนรับทุกท่านนะครับกับบรรยากาศอบอุ่นนะครับในธีมกับ Exclusive Meet สิบเอ็ด ปีกังนัม X Mario นั่นเองนะครับอ๋อ
ก็ต้อง GangnamClinic เลเซอร์ขนอันดับหนึ่งต้อง GangnamClinic
ว้าวโอ้โหนี่นะครับประทับใจอะไรบ้างนะสำหรับที่นี่
พูดเพราะหน้าตาดีหล่อสวยคมเข้มขนอันดับหนึ่งอยู่ตลอดไป
ครับ ว้าวปรบมือกับคุณเจของเราด้วยครับต่อตลอดกาลครับมาริโอ้เมาเร่อ ได้ครับปรบมือกับมาริโอเมาเลอร์ของเราด้วยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ
สวัสดีครับน้องครับจังหวะที่มาริโอเดินมานี่คือทุกคนหยุดหายใจ
สวัสดีครับพี่ ผมเก่งนะครับครับผม
เข้าใจได้เลย
มันมันเงียบครับ
มันนิ่งไปเลยเพราะทุกคนเหมือนแบบถูกเรียกสะกดอะถูกสะกดด้วยแบบความหล่อความผิวดีของคุณไง
ครับผม โอ้โห ขอบคุณมากเลยครับ ก็ขอสวัสดีทั้งแขกผู้มีเกียรตินะครับ แล้วก็เอ่อลูกค้าของกังนัมคลินิกนะครับ วันนี้ก็ครบรอบ สิบเอ็ด ปีกังนัมคลินิก
อืม
ผมก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ดีใจมากๆครับที่ได้มางานวันนี้แล้วก็มีกิจกรรมพิเศษที่ได้ร่วมสนุกกันอีกเยอะเลยครับ ก็เอ่อยินดีต้อนรับทุกคนเลยครับ
ว้าวน่ารักมากครับขอเสียงปรบมือสักหนึ่งครั้งนะครับ
ทุกคนคะกิจกรรมแรกในงานของเรานะคะ ก็คือการทำเค้ก ก็คือเป็นเค้กของพี่มะเหมี่ยวนะคะทำมาให้แล้วก็ให้เราเนี่ยมาทำเค้กแล้วเดี๋ยวพี่โอเนี่ยจะเลือกชิ้นงานที่ถูกใจพี่โอที่สุดหนึ่งชิ้นนะคะ
เรียกว่าสวยไม่พอต้องอร่อยด้วย จิต
เพื่อที่จะ
จิตรกรน้อยของเราตอนนี้กำลังโอ้โห
ไปทำกิจกรรมร่วมกับพี่โอนั่นเอง
แล้ว
ครีม
ลูกปัดเรานี่ก็จะคนละสีกันนะครับใช้สองสีกันน้องๆเริ่มยังครับ
ใช่ ดวงดาวมีไข่มุก
นี่จริงจังมากนะครับงานนี้
แต่ว่าตอนนี้ไม่มีใครสนใจเค้กเลยนะฮะ
ครับพี่ซีเรียสนะ
ทุกคนคือไม่มีใครสนใจเค้กเลยนะฮะ
เรื่องการแต่งหน้าเค้ก
คือมี ยี่สิบ นาทีนะทุกคนในเวลา ยี่สิบ นาทีในการที่จะพิเศษ
ทุกคนครับเรามีเวลา ยี่สิบ นาทีนะฮะ
หน้าเค้ก
มันเลือกยากมาก
เข้าใจ
แต่ผมเนี่ยเป็นคนลำเอียง
เฮ้ยทำไมอ่ะ
ถ้าใครคือจะทำสวยแค่ไหนเนี่ยผมรู้สึกว่าทุกคนก็มีสไตล์ของตัวเองถ้ามีชื่อผมอยู่บนเค้กเนี่ย
อ่ะฮะ
อ่ะผมให้คะแนนเยอะ
เอาแล้ว
เออแค่นั้นเอง
เอาแล้วครับ
character ของโอ้ที่แบบกำลังเล่นอยู่แบบ
อุ้ย อุ้ย
มเหสวนอะไรบนบน
เออมีไหมคุณเขียนว่า
เขียนว่าอะไร
เขาเอาชื่อตัวละครให้เขาเล่นไหนเสือ
พี่เสืออยู่ในนี้
แต่ว่าออกน้ำไปกดน้ำอยู่เสืออยู่ในทะเล
ใช่ต้อง ใช้ใจดูค่ะพี่โอ
มองไม่เห็นจับเสืออยู่ในทะเล
มาดูใกล้ๆได้ไหมคะ
มานี่มาดูใกล้ๆได้ไหม
ฮะ
เลือกคุณรู้แทนคุณรู้แทนเนี่ย
พอ คนนี้เลยครับเขาเขียนมาลิอยู่
ไหน
คนนี้เขาเขียนมาลิ
และท่านก็คือ ยินดีด้วยครับผม เรียนเชิญเลยเรียนเชิญเลยครับ ตอนนี้พี่มาริโออยู่
หลวงตายังงงกับตัวเองอยู่เลยนะฮะ
เราจะให้มาริโอครับสุ่มเลือกมาหนึ่งขวด lucky fan ท่านที่สองคือใครจะมีหมายเลขที่นั่งอยู่ครับ เอาละครับมาริโอครับ
เลขสามสิบ
ยินดีด้วยนะครับโอเครู้ตัวที่เหมาเยี่ยมเลยอ่ะตัวที่เหมาเยี่ยมเลยนะฮะ
พี่ชนค่ะ
จ้าน้ำ
ที่ผ่านมาทั้งหมด ที่พูดไปเมื่อกี้นี้ พี่ชนจำได้ไหมคะ
จำได้ว่าน้ำไปฉีดมาหลายตัวแล้วเหมือนกัน แต่อันนึงที่น้ำยังไม่ได้ลองอ่ะฮาร์โมนิก้าจ้ะ
พี่พี่ชนระบุค่ะ ฮาโมนิก้าน้องก็เพิ่งไปฉีดมาค่ะพี่ชน น้องห้าสิบกว่า ถ้าวันนี้เขาบอกว่าไม่ใช่พี่ชนมาวันนี้ น้องไม่มีทางลางานมาเด็ดขาดเลยค่ะพี่ชน
โอ้โหน้ำ
ลางานมาด้วย
เชื่อพี่ค่ะ
ไปเดี๋ยวพี่ไปส่งน้ำเลย
เฮ้ยเฮ้ย
น้องหนูพร้อมค่ะพี่
ครบรอบสิบเอ็ดปี
จบขมวดปึ้งแล้วนะคะวันนี้ที่เป็นกิจกรรมพี่มาริโอแต่ว่าคือยังไม่สุด
กังนัมคลินิกนะครับ เรา กิจกรรมสุด exclusive
ตอนนี้คือกำลังถ่ายรูปอยู่ไอกิจกรรมแรกที่จบไปนะคะเป็นกิจกรรมการทำเค้กก็คือทำแบบ
ให้กับลูกค้าคนสำคัญท่านใดที่ดูแน่นอนครับการ เติมเต็มความสวยความความหล่อผิวแน่นกระชับแบบนี้
ทุกคนทำเค้กได้แบบ จึงมีความสวยเป็นของตัวเองตามที่พี่โอบอกจริง
เอาเลย
ๆนะคะ
ดูเวอร์
แล้วก็พี่โออ่ะ
ดูโอผิว firm
ก็เลือกหนึ่งในเค้กที่พี่โอประทับใจนะคะ มาร่วมเป็นหนึ่งในผู้โชคดีด้วย
มองกล้องนี้เลย
และกิจกรรมที่สองนะคะ เป็นสอยดงสอยดาวใด ๆนะคะ เป็นใครที่เป็นผู้โชคดีอยู่ในโบที่พี่โอเลือกนะคะ
นะ
ก็ได้ไปเป็นหนึ่งในผู้โชคดีในการร่วมกิจกรรมเหมือนกันนะคะแล้วก็สุดท้ายนะคะที่จะมาร่วมลุ้นทำกิจกรรม Exclusive กับพี่โอนะคะ
โอเค ผิวเรียบร้อยจับได้เลยนะครับผม มือซ้ายมือขวานะขอบคุณทุกท่านนะครับ
อันนั้นก็คือเป็นการสุ่มหมายเลขที่นั่งนะคะ
มองกล้องนะ
ซึ่งปีนี้ครบรอบสิบเอ็ดปีเนาะเราก็เลยจะเอาคนที่ได้หมายเลขสิบเอ็ด
รูปเบาๆเลยติดต่อรับได้ตอน จบกิจกรรมที่จุดลงทะเบียน
มาแต่บังเอิ
แล้วเราก็สำหรับ
ญบังเอิญนะคะคนที่ลงทะเบียนหมายเลข
เค้กที่วันนี้ทุกคนได้ร่วมกันแต่งหน้าเค้กเอาชนะใจพี่โชของเรานี่
สิบเอ็ดเนี่ยเป็นคนที่ได้ไปทำกิจกรรมคนแรกไปแล้ว ก็คือได้ถูกเลือกในการทำเค้กไปแล้วนะคะก็เลยจะมาเป็นคนที่ได้ที่หนึ่งแทน
เดี๋ยวเราเตรียมกล่อง ท่านเนี่ย
คนที่ลงทะเบียนคน
เดี๋ยวเดี๋ยวมอบให้
แรกของวันนี้นะคะ ก็คือพี่เก๋ลูกค้าของเรานะคะ น่ารักสุดๆ สามคนผู้โชคดีคนเนี้ยที่ได้ทำเค้กชนะ
ฝั่งนี้นะครับ เดี๋ยวลงฝั่งนี้
สอยดาวชนะ แล้วก็ที่ลงทะเบียนคนแรกนะคะ ก็คือ สาม คนเนี้ยจะได้ไปต่อบทกับพี่โอ ซึ่งต่อบทไปแล้วเรียบร้อย บอกเลยว่าทุกคนเนี่ยคือเข้าถึง signature สุดๆนะคะ แล้วน้องน้ำของพี่โชนจริงๆนะคะ
แล้ววันนี้ค่ะคือเราก็จะเลียนแบบการเลเซอร์เผยผิวสวย
ครับ
ด้วยการราดน้ำมหัศจรรย์เผยเค้กมหัศจรรย์ในนี้ค่ะ
โอ้โห นี่มันมีกลไกอะไรด้วยเหรอฮะ
หรอ
เดี๋ยวให้พี่โอช่วยค่ะ
โอ้โห
เอาแล้ว และนี่คือความมหัศจรรย์ของกังนัมคลินิกที่ร้อยคุณมาสัมผัสด้วยตัวเองครับ
ใช่ค่ะ
โอ้โหน่ารักมากครับ
โอ้สวยงามมาก
ตัวเนี้ยค่ะคือมันมีหลายอย่างที่กินได้แล้วก็กินไม่ได้นะคะอันเนี้ยค่ะมันก็จะมีทั้งแก้วที่กินได้และแก้วที่กินไม่ได้
ขอหาที่กินไม่ได้ให้พี่โอได้ไหมฮะ
อยากให้
เออ ขอที่กินได้สิครับ ครับผม
เฮ้ยทานได้จริงๆว้าว
ไม่เอาครับ ไม่ได้ฮะ หลอกผมเปล่าครับ
อ่าฮะ
เฮ้ยกินได้จริง
อุ้ยทานได้จริง
นี่
เราหล่นอ๋อโอ้
ตอนนี้อยู่กับลูกค้าของกังนัมคลินิกนะคะ พี่เก๋แล้วก็พี่อ้อยนะคะ เป็นไงบ้างคะกิจกรรมวันนี้
สนุกมากเลยค่ะ น้องอ้มน่ารักมากเลยค่ะ แล้วก็พิธีกรเก่งมาก
เนาะ พี่เก๋เนี่ยเป็นหนึ่งในนักแสดงร่วมกับพี่โอด้วยใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ ไปเล่นกับพี่โชนค่ะ <chuckles> ใช่ค่ะ
อ่ารับบทเป็นน้องน้ำ อ่าเป็นไงคะตื่นเต้นไหม
น้องน้ำในวัยห้าสิบนะคะ <chuckles>
อ้าวแต่เรายังสวยอยู่
โอเคได้อยู่
อยากถามนิดนึงค่ะว่าทำอะไรมากับกังนัมคลินิกแล้วก็อยู่กับกังนัมคลินิกมานานไหม
อืมอยู่นานมากแล้วค่ะ อยู่กังนัมคลินิกมาเอ่อประมาณสี่ห้าปีแล้วอะค่ะ
อืมก็คืออยู่มาแล้วก็อยู่มาตลอดเลย
ใช่แล้วใช่แล้วค่ะ เริ่มจากแรกๆเนี่ยไปทำอะไรอะขนรักแร้อยู่
อ๋อครั้งแรก
ค่ะแรกแรกเลยครั้งแรกใช่ค่ะ แล้วก็มาเริ่มเป็น Pico PicoWay เลเซอร์อ่าแล้วก็มาเป็น
อา
Ulthera Harmonica Sculptra อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มาเรื่อยๆเลยค่ะ
อา
เพราะว่ารู้สึกประทับใจคุณหมอด้วย คุณหมอที่ที่ทำให้ค่ะแล้วก็น้องที่เขาขายคอร์สให้คือเขาก็แบบว่าเหมือนมีการแนะนำดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ก็เลยแบบอยู่ที่นี่เลย
อืม อา ค่ะ ยาวเลย
ค่ะ ใช่ค่ะใช่
น่ารักมากแล้วพี่อ้อยทำอะไรมาบ้างคะ
นี่ก็เริ่มจากไปโบท็อกก่อนนะคะ
อาที่กังนัม
รุ่น รุ่นนี้เราต้องโบท็อกแล้ว <laughs> แต่ถ้า
เออแต่ว่าหน้ายังแบบ
เอาไม่อยู่แล้วก็ต้อง Ulthera อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สวยอยู่เลย อืมก็คือทำมาหมดแล้วถ้าเกิดว่าครั้งหน้าเนี่ยกังนัมจะมีกิจกรรมอะไรอย่างงี้อีกอยากให้เราไปทำอะไรร่วมกับใครคะ
จริงๆแล้วอ่ะกับมาริโออันนี้ก็คือเป็น special สำหรับพี่เนาะถ้าถ้าไม่ใช่นี่ไม่มานะ
ค่ะ ถ้าไม่ใช่พี่โอไม่มาคืองานนี้มีพี่โอก็เลยมา
ใช่แล้วค่ะ ใช่ค่ะใช่
แล้วนอกเหนือจากพี่โอมีคนอื่นอีกไหมคะในใจ
อืม
ให้พี่โอเป็นหนึ่งในใจเรา
ใช่แล้วค่ะ
อ่าไปฝากกังนัมด้วยนะคะ
ค่ะค่ะค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณ
สวัสดีครับ เอฟ โฟร์ พลวิทย์นะครับ
คือวันนี้มากิจกรรมมาร่วมงานในวันนี้รู้สึกไงบ้างคะ
ครับ รู้สึกเต็มอิ่มมากครับ ใจฟูมากครับ แล้วก็อิ่มมากๆด้วย
อิ่มมากๆเพราะ
มีทั้งเบรกแล้วก็มีขนมจากพี่มะเหมี่ยวนะครับ
อ่าอร่อยไหมคะขนมจากพี่มะเหมี่ยว
อร่อยมากเลยครับ แล้วก็เหมือนจริงมากๆเลย
แล้วอยากจะถามว่ามากังนัมคลินิกอะเคยทำหัตถการอะไรไปบ้าง
อ่าฮาร์โมนิก้าครับนี่เลยฮะตรง
อืม จอลายอ่าคือคมเลยนะคะ
จอลาย ใช่ครับ
อันนี้ถามหน่อยว่าตอนทำอะเจ็บไหม
ไม่เจ็บเลยครับ อันนี้ผมทำที่สาขาเออแถวไอคอนสยามครับ
อืม
ก็คือคุณหมอใจดีมากแล้วก็คุณหมอเขาค่อยๆปั้นให้แบบเป็นทรงสวยมากครับ
อ่าแบบ
ไม่ช้ำไม่บวมเลยครับ
ไม่ช้ำไม่บวมใช้ชีวิตต่อได้เลย
ใช่ครับ สบายมากครับ
จบไปแล้วนะคะกับงานกิจกรรมวันนี้บอกเลยว่าแบบ Exclusive จริงๆนะคะมอบความสุขให้กับลูกค้าจริงๆนะคะคือวันนี้เป็นแผนที่เรา plan มาอย่างยาวนานแล้วแล้วไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นจริงๆเพราะว่า plan ไปแล้วก็เอ๊ยยังไงดีนะเงียบหายไปหรือจะเปลี่ยนคอนเซปต์หรือยังไงดีสุดท้ายแล้วนะคะก็เกิดขึ้นจริงๆนะคะพี่โอก็มางานครบรอบ สิบเอ็ด ปีกังนัมคลินิกจริงๆนะคะก็คือพี่โอน่ารักมากตาเนื้อคือผิวดีผิว firm ผิวกระชับสมกับที่ใช้ฮาก้าจริงๆแล้วก็ที่สำคัญคือผู้โชคดีของเรานะเขาเรียกว่าเป็นลูกค้าของเรานะคะก็เต็มที่มากๆเพราะว่ามีพี่คนหนึ่งอย่างที่บอกคือพี่เก๋นะคะได้ไปร่วมกิจกรรมกับพี่มาริโอด้วยแล้วเขาน่ารักจริงๆคือเขาบอกเลยว่าไม่มีศิลปินคนไหนอีกแล้วนะคะที่เขาชอบไปมากกว่าพี่โอ คือวันนี้สมใจกังนัมจริงๆ เพราะว่าเราได้เสิร์ฟความสุขให้กับลูกค้าของเราจริง ๆ นะคะ ยังไงนะคะ ออมต้องขอขอบคุณลูกค้าทุกคนนะคะ ที่อยู่กับกังนัมมาอย่างยาวนานจนมาถึงปีที่ สิบเอ็ด นะคะ แล้วหวังว่าลูกค้าทุกๆท่านนะคะ จะอยู่ต่อไปจนปีที่ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ แล้วก็ Infinity Infinity กันไปเลยนะคะ ก็ขอให้อยู่กับกังนัมไปนานๆนะคะ เพราะว่ายังไงนะคะ กังนัมก็รักคุณประหนึ่งครอบครัวของเรานะคะ ถ้าเกิดว่าอยากจะมาใช้บริการหรือว่าอยากมาเป็นครอบครัวกังนัมนะคะ สามารถ add ไลน์แอด GangnamClinic นะคะ เข้ามาพูดคุยกันก่อนได้เลย เดี๋ยวเราจะดูแลและบริการคุณลูกค้าเป็นอย่างดีเลยค่ะ ยังไงถ้าอยากให้เราจัดกิจกรรมอะไรอีก หรือว่าอยากให้เราไป collab กับใครอีกนะคะ คอมเมนต์ไว้ได้ด้านล่างคลิปนี้เลยนะคะ เราจะไปแอบอ่านแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปบอกผู้บริหารกันค่ะทุกคน วันนี้ขอตัวลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่อง GangnamClinic Thailand ด้วยนะคะ บ๊ายบาย